You have been a very special friend to Sue and myself. Uh, and one of the amazing things is that my wife was able to persuade you to do something you would do for nobody else when you were quite sick. Um, she came over to the college. I think Sue was also teaching English to the students, but she, she said to you, Henry, you've got to leave the college and come and stay in our house and I will look after you. And you said, no, no, I can't leave. And Sue said, I'm asking you. And you said, oh, all right. And you came and lived with us for a few days, I think about a week or so, uh, on one condition that we let you out at Easter time so that you could celebrate and, and preach. We enjoyed enormously the days when we were at Suanplu Church, inspired by your preaching, moved by your example, challenged by your testimony. Um, but also notice that when you were hungry and you perhaps were doing something at the college but needed some help, you would sneak round to the Pan Road uh, dining room and sneak, sneak a few, you know, a handful of bananas to stoke and stock up on. Henry, we admire you enormously. We count you as one of our great friends, but more than that, an inspiration to Sue and myself. And we send you with all our love, uh, our congratulations and our blessing from God be upon you. May the light of his countenance shine upon you and from you to others, as it has done for all the years that you have served him so well in Thailand. Thank you, Henry, very much.
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ผมคิดถึงว่าผมอยากจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้น อยากจะเรียนรู้ อยากจะไปโรงเรียนพระคริสตธรรม แต่มีอีกคนหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยเขาเปิดโรงเรียนพระคริสตธรรมใหม่ มีหมอคนหนึ่งมาจากอเมริกา แล้วเขาเป็นคนที่รู้พระคัมภีร์ เขารู้มาก เขาเป็นตู้พระคัมภีร์ ก็เรียกอะไรสารานุกรมพระคัมภีร์เคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าอยากจะรู้จักพระเจ้าแล้วก็รู้จักพระคัมภีร์ไปหาหมอคนนี้เลย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ผมก็ได้ไป แล้วก็เป็นนักเรียนคนแรกที่นั่น เสร็จแล้วทุกวันนี้ที่เป็นไป ห้าสิบ ปีผ่านไป บุรุษคนนั้นก็ขี้เหนียวมาก ผมพาไปซื้อกับข้าวทีไรจะไปดูสิ่งที่หมดอายุก่อน แล้วก็ราคาถูกที่สุดก่อน แล้วก็ตรงไหนที่ขนมปังที่มันหมดอายุแล้วก็ไปซื้อมากิน ลักษณะชีวิตที่ขี้เหนียวกับตัวเอง
ประหยัด
ประหยัดกับตัวเอง แต่หัวใจกว้างอย่างกับทะเลมหาศาล ในการถวายแด่พระเจ้า ในการส่งเสริมงานมิชชันนารี ในงานสนับสนุนพันธกิจของพระเจ้า นั่นคืออาจารย์หมอเฮนรี่ที่ผมรู้จัก
ก็ สี่สิบหก ปีเมื่อเวลาที่เริ่มรับเชื่อ ใบหน้าสองใบหน้าแรกที่เจอนะคะ ที่คริสตจักรชีวิตใหม่สวนพลูก็มีอาจารย์ประเสริฐและอาจารย์หมอเฮนรี่ อาจารย์หมอเป็นแบบอย่างกับเรายอดเยี่ยม พาพวกเราไปสวนลุมตลอด เพื่อที่จะประกาศกลางแจ้ง แล้วก็ทำให้เราทุกวันนี้ ในกระเป๋ามือถือในกระเป๋าถือของเรา ถ้าขาดใบปลิวเราจะรู้สึกแปลกแล้วก็รู้สึกผิดๆไปไกลๆนะคือแบบต้องมีติดใบปลิวต้องแจกใบปลิว สิ่งที่อาจารย์หมอทำสำเร็จก็คือว่าอาจารย์หมอปล่อยอนุชนชีวิตใหม่สวนพลูให้ประกาศที่สวนลุมและอาจารย์หมอก็หลบไปอยู่ใต้ต้นไม้ <laughs> แล้วก็ดูพวกเราคนไทยประกาศก็อันนี้เป็นสิ่งที่ได้เรียนรู้จากอาจารย์ และขอพระเจ้าอวยพรให้อยู่ถึงหนึ่งร้อยอยาก เราจะอยู่จนถึงหนึ่งร้อยรออาจารย์หนึ่งร้อยแล้วมาอวยพรอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
<laughs>
ผมเองอยากจะพูดเช่นนี้ว่าผมประทับใจ และขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของท่านเสมอ เพราะเนื่องจากคุณหมอรักพระคัมภีร์ผมอยาก ที่จะ นำสิ่งหนึ่งที่ผมได้เห็น และเห็นชัดเจนว่าชีวิตของคุณหมอนั้นสอดคล้องกับพระคัมภีร์ในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อที่สามสิบเอ็ด โดยผมจะเติมคำว่าท่านลงไปนะครับ แต่จะโค้ดจากพระคัมภีร์ตอนนี้ ที่อยากจะพูดได้ว่า ท่านจะทำอะไรก็ตาม ท่านจะทำเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า คุณหมอครับ ผมขอบคุณสำหรับแบบอย่างชีวิตของคุณหมอ และสิ่งที่ผมได้เห็น จึงเป็นเหตุ ที่ผมอยากจะพูดเช่นนี้ว่า ผมถึง ได้เรียนถึงได้บอกคนทั้งหลายว่าคุณหมอคือคุณพ่อฝ่ายจิตวิญญาณของผม เพราะผมดูชีวิตของคุณหมอมาเป็นแบบอย่างเป็นเวลา เอ่อเกือบห้าสิบปี
หลังจากจบพระคริสตธรรมผมก็รับใช้คริสตจักรที่กรุงเทพใกล้ๆกับพระคริสตธรรมนะครับอาจารย์ก็ให้กำลังใจผมบ่อยๆหลายครั้งเวลาที่พบกับท่านท่านก็จะบอกบอกว่า shake hand shake hand สวัสดีคริสเตียนแต่พอปล่อยมือก็จะมีเงินร้อยหนึ่งสองร้อยอยู่ในมือท่านบ่อยๆต้องขอบคุณอาจารย์มากๆที่สนับสนุนลูกศิษย์คนนี้อย่างหนึ่งที่ผมประทับใจมากๆก็คือความรักของท่านที่มีต่อทุกคนนะครับท่านคบกับคนหรือว่าเข้าหาคนได้ทุกระดับเลยตั้งแต่ด็อกเตอร์จนถึงชาวบ้านคนต่างด้าวท่านมักจะบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนวิ่งตามเขาไปแล้วแจกใบปลิวนะฮะหรือบางทีท่านก็จะบอกแจกใบปลิวบอกว่าอ่าแจกน้ำบัตรแจกน้ำบัตร
ครับขอบคุณพระเจ้าที่ ครอบครัวผมมีโอกาสและบุญที่จะ รู้จักกับหมอเฮนรี่แล้วก็เป็นแบบอย่าง ที่ไม่มีอะไรเทียบเทียมได้จะบอกว่าเหมือนกับ ชีวิตของคุณหมอ เอ่อเราจะใช้ศัพท์ปัจจุบันก็คือบอกว่า focus like laser ขอพระองค์จะได้คุ้มครองอวยพรคุณหมอเฮนรี่ ให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง และรับใช้พระองค์อีกต่อไปยาวนาน ก็หลายกราบทูลสิ่งเหล่านี้ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
ปีประมาณหนึ่งเก้าเก้าแปดอาจารย์กังวันเป็นผู้อำนวยการแม่โขงเซ็นเตอร์ และเห็นว่าหมอเฮนรี่ถึงอายุ หกสิบห้า ปี แล้วก็เราได้นั่งคุยกันว่าท่านหมอถึงอายุที่จะต้องกลับไปสหรัฐอเมริกา หกสิบห้า แล้ว ก็ใช้เวลาปรึกษากันอธิษฐาน ก็ถึงวันนี้ผ่านไปเกือบ สามสิบ ปี ท่านหมอเฮนรี่ยังอยู่เชียงใหม่ไม่กลับไปสหรัฐ ครั้งแรกที่ผมเจอหมอเฮนรี่เขาอายุ ห้าสิบห้า ตอนนี้ผม หกสิบสอง ก็เวลาผ่านไปอย่างเร็วครับ ขอพระเจ้าอวยพรหมอเฮนรี่ครับ
สองสามปีก่อนหรือเปล่า ผมขับรถไปที่สี่แยกปอยหลวง แล้วรถจอดติดไฟแดงอยู่ แล้วผมก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ก็เดินแจกใบปลิวตามรถ ผมว่าใครผมมองดูดีโอ้หมอนะครับ แต่ไม่ทันจะลงไปทัก แต่ว่าเมื่อผมเห็น ผมรู้สึกประทับใจและก็น้ำตาซึม ว่าอยากจะเห็นผู้รับใช้ไทยคริสเตียนไทยมีหัวใจเหมือนกับคุณหมอแบบนี้ ขอบคุณอาจารย์ที่เป็นแบบอย่างให้กับคริสเตียนไทยพี่น้องคนไทยคริสตจักรไทยและรวมทั้งผมด้วย
First of all, thank you for being a, such a blessing to Thai people. You are our favorite missionary. You, your life is an example how we ought to be a missionary in a foreign country. So spending sixteen years with you has been greatest time in our life.
Mm-hmm.
Uh, it was two thousand three when move, when we moved to uh, Chiang Mai, you were the first one greeted us and you prayed for us. Our family has been so blessed by your life and by your prayer. September eighteenth, two thousand five, when Joshua, my son, was in hospital, he, he, he almost died, and you were there to pray for him.
Mm-hmm.
And when we were hospitalized with the dengue, you're the first one who came and prayed for us.
Mm-hmm.
My two children always talk about you and they remember you, how you love God and how you love our family.
You, you are the great man who loved the Bible. No Bible, no breakfast.
I haven't known Doctor Henry as, as long as some of you, but I don't even know whether Doctor Henry, you remember where, where we met, we first met? Yep, it was nineteen eighty-five at Westminster in Philadelphia. I was going up to find my supervisor in the library. You were coming down from the library, and we just met at the staircase. And then you looked at me and said, "You must be Lulu." And the next words were, "Let's pray." At that time, I had no idea who you were. I mean, I, I'm, I'm from Canada, so they did tell me that there was a Doctor Henry with O down in Westminster. But then I have never met him. And then suddenly this older gentleman just said, stopped me halfway through, and just as I was going up the stairs and said, "Let's pray." And that's been the example for me from Doctor Henry, is a, a life of prayer. My prayer to God is that all your prayers, all your fasting, all your praying, that in God's time it will come true for Thailand, for the theological education in Thailand, and for all those people whom you have prayed for. That's the blessing I ask from God to you as a birthday gift. ขอพระเจ้าให้พระพร
อาจารย์หมอเฮนรี่ครับ ผมต้องขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณสำหรับคุณหมอนะฮะ ชีวิตของหมอและการรับใช้เป็นพระพรและเป็นแบบอย่างที่ดีมากๆของผม ผมชื่นชมในคุณหมอมาก ขอพระเจ้าอวยพรครับ ในวันคล้ายวันเกิด เก้าสิบ ปี ให้คุณหมอได้เป็นพระพรและเป็นที่หนุนจิตชูใจ แก่อีกหลายหลายคนนะรวมทั้งผมนะครับ ไปอีกหลายหลายหลายปีนะครับ ข้างหน้า ไม่อยากบอกว่า สองร้อย ปี แต่ขอให้มีอีกหลายปี ขอบคุณคุณหมอมากครับ
แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่อาจารย์หมอได้เป็นแบบอย่างในเรื่องของความสัตย์ซื่อ ความสัตย์ซื่อในสิ่งที่เล็กน้อยๆผมจำได้ว่า เมื่อผมมีโอกาสเรียนพระคัมภีร์อยู่ มีโอกาสรับใช้ที่โบสถ์แล้วก็ตอนที่กลับไปเห็นผู้คนที่มาสามัคคีทำการไม่มาก สามสี่ คนแต่ว่าอาจารย์หมอก็ยังสัตย์ซื่ออยู่กับพวกเขาแล้วก็ร่วมการศึกษาพระคัมภีร์ด้วยกันกับพวกเขาด้วย อันนี้ทำให้ผมยิ่งที่จะ เรียนรู้ที่จะสัตย์ซื่อกับคริสตจักรท้องถิ่นที่พระเจ้าได้วางผมด้วย ไม่ว่าผมจะมีสมาชิกไม่มากแต่ว่า ผมอยากจะสัตย์ซื่อกับการที่พระเจ้าได้เรียกผมมา แล้วก็ มีแบบอย่างที่เราได้เห็นจากคนที่เขารักพระเยซู ก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของอาจารย์หมอครับ
ขอขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับชีวิตของคุณหมอ คุณหมอเป็นเหมือนทั้งครู เป็นเหมือนทั้งญาติผู้ใหญ่ เป็นเหมือนพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณ เป็นคนที่ทำให้ผมสนใจพระคัมภีร์มากๆ คุณหมอจำหนังสือเล่มนี้ได้ไหม นะเป็นหนังสือที่คุณหมอแนะนำตอนสมัยผมไปเยี่ยมคุณหมอที่เชียงใหม่ขอบคุณพระเจ้าที่คุณหมอเป็นพระพรอย่างมากมายกับครอบครัวของเราแล้วก็เป็นพรของต่อประเทศไทยนะฮะ
สวัสดีค่ะท่านอาจารย์หมอ สุขสันต์วันเกิดค่ะ ชีพของท่านของอาจารย์หมอเป็นแบบอย่างที่ดี สอนให้อธิษฐาน รับใช้ และใช้พระวจนะของพระเจ้าให้ถูกต้อง หนูดีใจที่ได้รู้จักชีวิตของท่านค่ะ